สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับช่องก้อยเรืองแสนนะคะ ไม่ได้อัดคลิปให้ดู ตั้งโดนเด้หลายมือละพี่น้อง วันนี้ก็เป็นวันดีนะคะพี่น้อง เป็นวันที่ เป็นเดือนแห่งความรักนะคะพี่น้อง ปีนี้ก็บ่มีอิหยังหลายก็สิมาบอกว่าก็ก็เป็นปีที่ประสบผลสำเร็จอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ที่เราซื้อที่ดินเพิ่มอีกนะคะ ซื้อที่ดินมันก็เป็นออกแดงๆแหน่เด้อพี่น้อง มันมันก็เป็นดินร่วนเนาะ ดินร่วนดินแดงๆ เอาไว้เฮ็ดปลูกฝังนี่ล่ะพี่น้อง หรือว่าเอาไว้กินกำไรก็ได้ ก็คันมันเป็นอยู่ไทยก็สิประมาณสองไร่กว่านี่ล่ะพี่น้อง คุณแฟนก็เป็นสิ่งที่ภูมิใจซื้อที่ดินเพิ่ม เป็นสมบัติของเราสองคน เพราะว่า ที่ดินนี่มันเป็นแบบว่า ขายกินกำไรในใน ปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปมันก็เป็นแบบว่าอันนี้นะคะพี่น้องทำสัญญาซื้อขายเรียบร้อยนะคะพี่น้อง อัน ก็กว้างดีเลยพี่น้อง
ตอนนี้เวลานี่พี่ก้อยมันเป็นหน้าทางใกล้กับเพื่อนเขานี่นี่เป็นหน้าทางอันนี้เขาก็จ้องทางมันบอกจ้องทางเข้านี่เนาะอือฮึยังไม่ได้พูดเอามานี่นะ
กำลังปรับที่ดินพี่น้อง ก็เป็นวันหนึ่งที่ภูมิใจนะคะ
อ่ะกินข้าวไหมฮัลโหล
ครับผม
ก็มาต้นแล้วก็นอนแล้ว
ตีไหนมาหวัดดีพี่น้องแน่นี่
สวัสดีครับ
ดีใจหรือเปล่าของขวัญวัน
สบายดี สิบสี่กุมภา
วาเลนไทน์
<laughs> เออดีใจแล้วเนาะอ่ะซาซาพอเดินวะ อ่ะมากซา
คุณพ่อคุณแม่ออกนาหรือยัง
อ้อแล้วตามาแล้วก็อ้อ
พ่อเข้ามาแม่ก็เข้ามานะมาวางเงินแล้วก็มามาเป็นพยานเนาะเอาผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็มาแต่งขันห้าเอา
แล้วเวทนะ
คิดอยู่บ่ว่าสิได้ที่ได้ทาง
บ่ได้คิด มีแต่แม่ซุกยู้ให้เอาให้ได้แล้วก็ได้
อืม เพราะว่า
ได้ก็บุญเอา
เจ้าของ อั่น อยู่ใกล้ใกล้คือบ่รู้ว่าเขาสิขาย แม่อยู่นาคือรู้
รู้ รู้แต่ว่าของตัวเองมันได้แล้ว แต่ก็จะได้อีก แต่ว่าแม่ก็ว่าจะได้
อืม
ซื้อไว้มื้อหน้าไป ดินไม่ได้ซื้อให้มื้อหน้าไปเอาให้ก็ราคามันแพงกว่าเก่า
อืม
แม่เขาจะได้แล้วก็เอาไว้นั่นล่ะซะ
เจ้าของคือจั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งซื่อซื่อ
เออก็นั่งอันนี้แหละนั่งแล้วก็แหนมเบิ่ง
<chuckles>
กันรู้ว่าแม่เที่ยวจะได้แต่แรกซื้อไม่เอาก็คือวันนี้เนาะนี่เสือเออก็ดีคือกันอยู่หุ่นเอ็ดบ้านโซนคันว่าได้เงินมื้อหน้ามื้อนั้นไปเอ็ดบ้านโซน
อืม แม่น
ธรรมศาสตร์
เป็นบ้านสวนปลูกบักม่วง
ดีแบบนึง
ปลูกฝังของอยู่ของกิน
ก็ดีละตกยามพ้นฤดูพ้นตกฤดูพ้นก็ได้อันนั้นอยู่เนาะได้ปลูกมาใหม่มาต่อเซอพอได้กิน
อืม ดีใจเนาะ
ก็ดีใจ ขอบคุณครับ ที่จัดให้ของขวัญวาเลนไทน์สิได้ไปเก็บเห็ดอยู่เนาะอยู่นั่นเนาะ
<chuckles> อ้าว ก็ลงเฟซไปว่าซื้อที่ดินไว้เก็บเห็ด <chuckles> แต่ก็มันเป็นความภูมิใจของเราสองคนนะ เราสองคนพยายามซื้อที่ดินไว้ แต่ว่าครั้งแรกที่ซื้อก็ ก็ ก็ขายคืน เพราะว่ามันเป็นที่มัน มัน มันเอียง มันค้อย คาดสิบ่แม่นของเรานำน่ะค่ะพี่น้อง
อันนี้เป็นธงเพลงเลยตัวนี้นะ
ตัวนี้มันแบบว่ามันเพียงกัน แล้วก็มันปรับ
เขาปรับหน้าดินนะ
ปรับหน้าดินให้เสมอกัน ถ้าเกิดเรา เราซื้อ ถ้าเกิดเราซื้อป่า เราไปปรับหน้าดิน เราต้องได้จ้างเสียเงินอีกเดะพี่น้อง
แม่น
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นปรับให้เรียบร้อย ก็ถือว่าโชคดี เรา เราบ่ได้ไปจ้างเพิ่นคูนดิน เราบ่ได้จ้างเพิ่นปรับหน้าดินให้ คือเราซื้อแล้ว
แต่หากได้สูงเพิ่มก็มีแต่เอามื้อหน้าไปก็ซื้อดินมาถม
อยู่ดีมีแรง เราจั่งเอาดินมาถมใส่ ให้มันสูงขึ้น ตอนนี้ให้มัน ให้ ให้หน้าดินมันเสมอกันก่อน
ช่วงเช้าแล้วเอามาแล้วเขาก็อ้อมเอามาเขาเบิ่งว่าแต่ค่านั้นค่านี้อะหายังจื้อเวลามื้อหน้ามื้อนายไปเขาเว้ามันมีแม่นดินอะเขาโกงอาหารก็ทวงคืนได้เพราะเราเห็นเดี๋ยวแต่เพิ่นแล้ว
พ่ออันนั้นอยู่บ่ พ่อว่าสิ พ่อว่าสิเอาหลักฮั้วมาฝังบ่ล่ะพ่อว่า
ถ้าเขาปรับหน้าดินแล้วแล้วเขาเอิ้นมาพังอีกเทื่อหนึ่ง
อ๋อ
มื้อนี้ก็มาไม้มานิ่งไว้มื้อนี้จะพังละโคจะซื้อน้ำมาจากซื้อตะนางก็เรื่องของเขาจะก่อกำแพงก็เรื่องของเขาดินไผดินมัน
บ่ สิ สิ สิเอา อั่น ตาข่ายไปฝังก่อน เอาตาข่ายมาฝังแล้วอยู่ดีมีแรง เราจั่งเอาดินมาถม แล้วก็จั่งเอาตาข่ายมาฝัง ตาข่ายมาอ้อมนะพี่น้อง ยังบ่ทันเฮ็ดกำแพงดอก เพราะว่ามันเป็นไอ้ ไอ้ เอาตาข่ายดีกว่า
มันยังมี ดินมันยังมีเพงดินมันยังมีแกนต้อง
แม่น ถ้าเราทำกำแพงให้เราคูนปรับดินให้สูงขึ้นแล้วเราค่อยๆใส่กำแพง
แก ที่ในจานกับคันได้เงินก็เอ็ดบ้านโซนมันดีนะนึง
แม่น เฮ็ดบ้านสวน
บรรยากาศมันได้
อือฮึ
มันเป็นทุ่งนาได้กับป่า แล้วก็เอ็ดเป็นดินจัดสรรเด้ แบ่งขายเป็นตอนเป็นตอนเป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยนั่นน่ะ
อืม ก็ถือว่าโชคดีเป็นเดือนแห่งความรักพี่น้อง
เออก็คือบ้าน บ้านเฮา อ๋อบัดละเก้าหมดอ้ายน่ะมีมาส่งเด้อจ้ะ ประมาณตอนแรกนะ เบิ่งแสบตามีก่อนแสบตาแต่เช้าพี่ก่อน
โอเคพี่ อั่นโอเคค่ะ พี่น้องอยู่ดีมีแรงเอามาฝาก พี่ต้อนน้องพอหอมปาก
อ่ะซ้ำนี้ละพี่ก้อย
พอหอมปากหอมคอค่ะพี่น้อง
อ่าบ๊ายบายซ้ำนี้ละ
หอมเมียด้วย
บ๊ายบาย
เอาล่ะพี่น้องอยู่ดีมีแรง สวัสดีค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแรงพ้อกันคลิปหน้า เอามาฝากพี่ต้อนน้อง เอามารายงานพี่น้องว่า ความคืบหน้าอัปเดตชีวิตของเราไปฮอดไสแล้ว แล้วก็ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ แล้วก็ ขอบคุณทุกการติชม เนาะค่ะพี่น้อง